สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงการงานแล้วก็การเงินของคนวันอังคารในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการงานแล้วก็การเงินในช่วงเดือนนี้เนี่ยมี เหตุการณ์สถานการณ์อะไรยังไงประมาณไหนมีอะไรที่คนวันอังคารเนี่ยควรรับรู้เอาไว้ไหมอะไรประมาณนี้เนาะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกันที่การงานก่อนเหมือนเดิมนะคะ พี่หมอขอเป็นตัวแทนคนวันอังคารเหมือนเดิมเลย เรามาดูกันซิว่า ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ คนวันอังคารเนี่ย สถานการณ์การงานเป็นยังไงบ้างนะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มีโอกาสดีๆไหม มีความก้าวหน้าความสำเร็จ หรือว่ามีอุปสรรคปัญหาอะไรที่เราควรจะรับรู้เอาไว้หรือเปล่านะคะ The Star Strength 8 ดาบ 5 ไม้ ควีนเหรียญ 7 ถ้วย The Lover นะคะ Judgment ควีนไม้และ คิงดาบ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยมี แต่ว่าโอกาสที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ใช่โอกาสที่ราบรื่นหรือว่าง่ายดายมากพอที่จะทำให้คนวันอังคารเนี่ยสามารถที่จะ ปล่อยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ละเลยหรือว่าปล่อยปละได้นะคะ อารมณ์มันเหมือนกับเราต้องใช้ความพยายาม เราต้องใช้ความอดทนเราต้องใช้ความคิดการวางแผนแล้วเราก็ต้องพยายามหา passion ให้กับตัวเอง เพื่อที่จะให้การทำงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จในเดือนนี้นะคะ จริงๆมองว่าชาววันอังคารเนี่ยมีความหวังหรือว่ามีความต้องการนะ ในเรื่องของความก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของการประสบความสำเร็จในช่วงเดือนพฤศจิกายนบางคนอาจคาดหวังในเรื่องของตำแหน่ง หรือว่า สิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่ถืออยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราอยากจะให้มันเนี่ยสำเร็จ success แล้วก็ส่งผลลัพธ์กลับมาหาเรา จริงๆ จะบอกว่าคนวันอังคารไม่ได้ทำงานแบบ เขาเรียกว่าไงอะ พี่หมอแค่รู้สึกว่าคนวันอังคารเนี่ยไม่ได้แบบเป็นคนที่ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการงานนะคะจริงๆถ้ามองจากไพ่ตรงหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความกดดันสูงทั้งคนอื่นกดดันเราแล้วก็ทั้งตัวเราเองอะนะ กดดันตัวเองเพื่อที่จะพาตัวเองเนี่ยไปสู่ความสำเร็จอย่างที่พี่หมอพูดเลยค่ะเป้าหมายอะไรก็ตามที่คนวันอังคารคิดหรือว่าต้องการหรือว่าอยากได้ในเดือนนี้อยากจะให้มันสำเร็จอยากจะให้มัน success มา มีโอกาสสูงแบบมากๆที่คนวันอังคารเนี่ยจะทำได้สำเร็จเพียงแต่ว่ามันไม่ง่ายนะเราต้องย้ำกันตรงคำว่ามันไม่ง่ายนะคะ บางคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกถอดใจเนาะรู้สึกว่าเอ้าแล้วทำไมแบบดวงเรามันถึงแบบว่าไม่ง่ายก็ง่ายไปเลยอะทำไมมันจะต้องแบบเจออุปสรรคเจอปัญหา ก็ถ้าให้พูดตามหลักการแบบ ความเชื่อแล้วกันนะคะมันก็เป็นแค่ช่วงจังหวะหนึ่งอะค่ะทุกคนมันไม่มีอะไรดีกับเราไป 100% แล้วมันก็ไม่มีอะไรร้ายกับเราไป 100% จริงๆในเดือนเนี้ย พี่หมอมองว่า energy มันทั้ง2ด้านด้วยซ้ำนะคือบทจะเหนื่อยมันก็เหนื่อยไปเลยแต่บทจะสำเร็จมันก็สำเร็จไปเลยไอ้ที่เราทำมาเหนื่อยๆเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่าด้วยซ้ำไปนะคะแต่ขออย่างเดียวเลยคือเราอาจจะต้องใช้ความอดทนสูงแล้วก็เราจะต้องใช้ความพยายามสูงสิ่งที่เป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคกับคนวันอังคารในเรื่องการงานนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกพี่หมอมองไปที่เรื่องของความอึดอัดละกันเนาะมาจาก ความขัดแย้งหรือว่าความคิดเห็นอะไรไม่ค่อยตรงกับใครเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะช่วงเดือนเนี้ยรู้สึกว่า เราเนี่ยจะต้องแบบว่าไฟท์ด้วยตัวเองเนาะ หวังจะพึ่งพาถ้าใครทำงานเป็นทีมนะหวังจะพึ่งพาคนในทีมเนี่ยโอ้โหเหนื่อยเพราะว่าพูดอะไรไปทำอะไรไปมันก็ไปขัดกันหมดความเห็นไม่ตรงกันนะคะหรือบางที นักธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะมีธุรกิจส่วนตัวเจ้าของกิจการที่มี partner มีหุ้นส่วนช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเราทำอะไรเนี่ย หุ้นส่วนเราเนี่ยเขาก็แบบไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับเราเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อย่างที่พูดเลยนะมันเป็นแค่อุปสรรคบทเขาจะแบบไม่เห็นด้วยอ่ะเขาก็ไม่เห็นด้วยเลยแต่ถ้าเรามีความพยายามก็ต้องย้ำคำนี้ค่ะเราอดทนนะ เราอาจจะ สมมติว่าเป็นเรื่อง partner หุ้นส่วนแล้วกันนะไหนก็พูดมาประเด็นนี้แล้วนะคะก็ขอยกตัวอย่างแบบนี้ไปเลย ในเดือนเนี้ยเราคุยอะไรเสนอความคิดเห็นอะไรไปเนี่ย ในทีแรกอะค่ะหุ้นส่วนเราเนี่ยเขาก็อาจจะค้านเราไม่เห็นด้วยกับเราแต่เราก็โอเคไม่เป็นไรเธอไม่เห็นด้วยกับฉันในเรื่องนี้เดี๋ยวฉันกลับไปคิดใหม่ว่าฉัน จะอะไรยังไงแล้วเราก็เอามาเสนอกันใหม่ ปรากฏว่าพอเราทำแบบนั้นไปเรื่อยๆอะ มันเหมือนกับเราก็จะไปเจอจุดที่เขากับเราเห็นพ้องต้องกันในที่สุดนะคะ แต่ในกรณีที่อันนี้ไหนๆก็ยกประเด็นนี้แล้วเนาะถ้าเกิดเป็นเรื่องเนี้ยค่ะพี่หมอมองว่าพอเราไปคุยกับเขาอะแล้วเขาเห็นด้วยอะเขาก็จะให้เราเนี่ยมอบหมายให้เราเนี่ยลุยไปเลยทำไปเลยนะคะเขาจะไม่ได้ลงมาช่วยเรานะทีนี้ถ้าเป็นงาน part อื่นจะเป็นยังไงก็จะคล้ายคลึงกันค่ะคือในเดิมทีเนี่ยเราทำอะไรเนี่ยก็เจอแต่ปัญหาเจอแต่อุปสรรคใครๆก็ไม่เห็นด้วยมีแต่คนแบบ คัดค้านมีแต่คนขัดขวางมีแต่คนแบบว่าตั้งกฎกติกาเงื่อนไขนู่นนี่นั่นใส่เราจนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้เต็มที่เราพยายามแค่ไหนมันก็จะดูยากงั้นไม่เป็นไรเรากลับไปคิดใหม่ เราก็จะกลับไปคิดใหม่เนาะคนวันอังคารงั้นฉันทำด้วยวิธีอื่น พยายามพยายามพยายามจนท้ายที่สุดอะค่ะคนอื่นๆเนี่ยแม้กระทั่งคนที่เขาเนี่ยเคยขัดแย้งเคยไม่ลงรอยเคยที่จะไม่เห็นด้วยกับคุณเนี่ย เขาก็ยอมรับในโปรเจกต์ใหม่ในความคิดใหม่ในการทำงานใหม่ๆของคุณเนาะในสิ่งใหม่ๆที่คุณพยายามจะ present หรือจะพยายามสร้างขึ้นมาก็แล้วแต่ คือคนมันจะยอมรับเรามากขึ้นนะคะแล้วเขาก็จะไม่มาขวางทางเราเลยพูดง่ายๆก็คือเราจะมี power ขึ้นมาทันทีแต่มันต้องผ่านอะไรคะ ผ่านความพยายามเนาะผ่านความพยายามผ่านความอดทนนะผ่านอุปสรรคและปัญหา ถ้าเราไม่ถอดใจอะเราไม่ถอยโอเค plan นี้ไม่ได้งั้นไป plan A ไม่ได้ไป plan B plan B ไม่ได้ไป plan C ถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆในเดือนนี้คุณจะเจอในที่สุด แล้วคนอื่นๆจากที่เคยขัดขวางเคยขัดแย้งเคยไม่เห็นด้วยกับคุณเนี่ยเขาก็จะกลายมาเป็นยอมรับคุณเขาจะกลายมาเป็นแบบว่าให้คุณเนี่ยโชว์พลังความเป็นผู้นำไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เราอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงแรกแต่ถ้าเราไม่ถอดใจเราจะเจอกับความสำเร็จแถมความสำเร็จเนี้ยจากเดิมทีที่คุณเนี่ยไม่มีใครแบบให้ความยอมรับหรือว่าคุณเนี่ยมีศัตรูหรือว่าความคิดเห็นของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคุณเนี่ย มันขัดแย้งกับคนอื่นไปหมดกลายเป็นว่าคนเหล่านั้นเนี่ยกลับมายอมรับนับถือในตัวเราด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็ยกให้เราเนี่ยเป็นผู้นำ ไม่มาขัดแย้งอะไรกับเราแล้วนะอันนี้ก็คือสิ่งที่คนวันอังคารจะเจอในเรื่องของการงานอาจจะดูเหนื่อยหน่อยนะมันปฏิเสธไม่ได้หรอกถ้าเรามองกันจากหน้าไพ่แต่พี่หมอคิดว่า ถ้าคนวันอังคารไฟจริงๆวันอังคารนะเป็นวันนักรบนะพระอังคารเนี่ยถ้าคุณ มันต้องมีคำว่าเก่งกล้าขยันนะคุณมี3อย่างนี้นะคะ คุณจะผ่านทุกอย่างได้หมดเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูการเงินของคนวันอังคารกันนะคะ การเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะเป็นยังไงบ้าง รายรับรายจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรที่เราจะต้องระมัดระวังนะ เด็กเหรียญ 6ดาบ 4ถ้วย 8เหรียญ 4ดาบ Hierophant นะคะ The Millionaire 9ดาบ 6ถ้วย โอเค แล้วก็ อัศวินไม้ จริงๆต้องบอกว่าการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะสวนทางกับการงานประมาณหนึ่งเลยนะ การงานเราจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันยากมันดูแบบ <tsk> วุ่นๆหน่อยนะคะ ดูเครียดๆตึงๆหน่อย แต่ว่าพอการเงินเนี่ยพี่หมอกลับมองว่าในเดือนเนี้ยคนวันอังคารเนี่ยมีโอกาสทางการเงินดีๆค่อนข้างเยอะนะ มีหลายๆประเด็นเกิดขึ้นนะคะ โอเคเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันแหละ มีไพ่9ดาบขึ้น แต่ว่า พี่หมอมองว่า ไม่รู้สิ คนวันอังคารเนี่ยจะมีข้อดีของคนวันอังคารเลยคือเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกว่า นิสัยหรือว่า ความสามารถในการหาเงินค่อนข้างเก่งแล้วก็หาได้เยอะด้วยนะคะ แต่ก็อยู่ที่ตัวคุณนะ นี่ก็ต้องพูดตรงๆนะ คือ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยทิ้งท้ายไว้ในเรื่องการงานเก่งกล้าขยัน 3 อย่างนี้ช่วยให้คุณหาเงินได้นะ หางานแล้วงานสร้างเงินให้เราได้นะคะ ซึ่งถ้าเรามี 3 อย่างนี้ยังไงเดือนนี้นะคะ การเงินก็จะค่อนข้างปังในแง่ของรายรับก่อน เราโฟกัสไปที่รายรับก่อนแล้วกันเนาะ หลายคนมีการลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมในเดือนนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้การเงินตัวเองเนี่ยมันดีขึ้นนะ หรือว่ามีรายรับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ อาจจะมีรายได้พิเศษเล็กๆ หรือว่ามีโปรเจกต์เล็กๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ทำให้เกิด โอกาสดีๆทางการเงินแบบเล็กๆเข้ามาเพิ่มเติมได้ แล้วก็ มองว่าในส่วนของรายรับปกติเนี่ย ถ้าใครที่มี รายได้ประจำนะคะ รายได้ทางเดียวด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราจะรอฟังกันในโหมดอื่น แต่ว่าถ้าเกิดคนที่รายได้ไม่แน่นอนนะคะ ไม่ได้มีรายได้ประจำนะ อันนี้พี่หมอต้องบอกว่าเดือนนี้เงินเข้าดีสม่ำเสมอนะ หลายๆคนอยากจะรู้นะว่าเงินตัวเองมันจะเป็นยังไง คือในแง่รายรับเนี่ย พี่หมอมองว่ามันค่อนข้าง stable ค่ะ แต่ต้องย้ำ ยังไงมันก็ต้องย้ำว่ามันอยู่ที่พฤติกรรมของคน วันอังคารด้วยเพราะว่าเงินกับงานมาด้วยกัน ถ้าเราขยันยิ่งเราขยันเราก็ยิ่งหาเงินได้เยอะ อันนี้ก็ต้องพูดอย่างนี้ แต่ไม่รู้สิ พี่หมอรู้สึกว่าหลักๆอ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป้าหมายเบสก่อนนะคะ ก็คือพื้นฐานเลยอ่ะ คนวันอังคาร อันนี้พี่หมอกำลังพูดถึงคนที่ไม่ได้มีรายได้ประจำนะ เป็นรายได้ไม่แน่นอนนะคะ อาจจะเป็นพวกอาชีพอิสระทั้งหลายแหล่ ยกตัวอย่างแบบ Driver อย่างเงี้ยค่ะคนขับ Grab อย่างเงี้ยนะ อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าอาชีพอิสระอื่นๆ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ฟรีแลนซ์ต่างๆ อาชีพเหล่านี้จะมีรายได้ที่ไม่แน่นอนถูกไหมคะ วันต่อวันอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งไพ่เขากำลังบอกว่า base ของคุณ หมายความว่าเป้าหมายหลักในแต่ละเดือน เราจะรู้อยู่แล้วว่าในแต่ละเดือนเราต้องการหาเงินให้ได้เท่าไหร่ ถูกไหม ซึ่งไอ้เป้าหมายนั้นเนี่ยมันทำได้ แต่ถ้าคุณนะคนวันอังคารนะคะ อยากทำให้ได้มากกว่านั้น เดือนนี้ทำได้เช่นกันอันนี้คือสิ่งที่ไพ่พยายามพูดนะคะ ทีนี้เราจะมองหาโอกาสดีๆทางการเงินมาจากไหนได้บ้าง นอกเหนือจากเรื่องของงานพิเศษงานเสริมนะ ก่อนอื่นบอกก่อนว่าโชคลาภของคนวันอังคารเนี่ยไม่ได้โดดเด่น เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังรอฟังเนี่ยอาจจะผิดหวังได้นะ แต่พี่หมอมองว่ามันจะมีโอกาสพิเศษมาเช่น การได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ support จะมาจากการยื่นข้อเสนอให้ไปทำงานอย่างที่พูดเมื่อกี้ได้ หรือว่า ให้เลยแบบเสน่หานะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านหรืออะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้เช่นกัน รวมถึงบรรดาลูกหนี้เก่าๆที่เคยห่างหายเคยเงียบไปนะคะ เดือนนี้มองว่าถ้าทวงได้คืน แต่อาจจะไม่ได้ครบนะ บางคนก็อาจจะไม่ได้ครบ บางคนก็อาจจะได้ครบนะคะ แต่มองว่าได้คืน แล้วก็ อย่างที่พูดเลยว่าคนวันอังคารเนี่ย จะมีวิธีในการหาเงินแบบเก่งมากๆค่ะ ถ้าคุณใช้ข้อดีของตัวเองตรงนี้ คุณจะเจออีกหลากหลายทางในการสร้างรายได้ให้ตัวเอง คือเขาบอกว่าคุณสามารถทำได้ดีกว่าที่คุณคิดน่ะอันนี้ไพ่เขาบอกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น อยู่ที่ตัวเราเป็นหลักก่อน ส่วนใน part ของรายจ่ายอาจจะยังดูเยอะนะ ยังดูเยอะทำให้เราดูเครียด แต่พี่หมอมองว่าที่มันดูเยอะเพราะว่ามันเป็นรายจ่ายสำคัญนั่นเองนะคะ หลายๆตัวอาจจะมาชนๆกันในช่วงเดือนนี้ แต่ก็มองว่าชาว คนวันอังคารเนี่ยค่อนข้างที่จะรับมือกับรายจ่ายตัวเองได้ดี รายจ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับ เรื่องกินเรื่องใช้เนี่ยแหละค่ะนะ โดยปกติเลย แล้วก็มันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ 2-3 ตัวที่พี่หมอรู้สึกว่าเดือนนี้คนวันอังคารต้องเตรียมตัวรับมือนะคะ เรื่องแรกคือเกี่ยวกับสุขภาพ สุขภาพของตัวเองก็ได้และสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ เรื่องที่2มันเป็นเกี่ยวกับพวกภาระหนี้สินนะ เดือนนี้มีคนวันอังคารหลายคนที่อยากจะเคลียร์หนี้สินบางตัว ซึ่งยอดเนี่ย มันแล้วแต่เลยนะ แล้วแต่คนเลย ถ้าถามพี่หมอ พี่หมอมองว่าสมมติว่าคุณมีหนี้อยู่ 50,000 อันนี้พี่หมอสมมติให้ฟังนะ คนวันอังคารเนี่ยมีหนี้อยู่ 50,000 เดือนนี้บางคนก็อยากจะปลดหมดเลย บางคนก็อยากจะปลดแค่ส่วนหนึ่งก่อนแล้วแต่เลยนะ ไพ่เขากำลังบอกว่าคุณเนี่ยมีความเครียดกับเงินจำนวนนี้เงิน 50,000 เนี้ยเรารู้แหละว่าเดือนนี้เราจะหาเงินได้ยังไงโอเคโดยปกติเนี่ยสมมติว่าใครมีเงินเดือนประจำเนาะเงินเดือนประจำก็ 30,000 บางคนก็มีเงินรายได้ไม่แน่นอนแต่ว่ารายได้ไม่แน่นอนอาจจะเข้ามา 40,000 สมมุติให้ฟังนะคะแล้ว 50,000 เนี่ยจะหายังไงไพ่เขากำลังพยายามบอกว่าคุณหาได้ค่ะแต่คุณอาจจะต้อง 1 หาคนช่วย 2 ขยันมากขึ้น 3 มองเขาเรียกว่า มองหาให้เจอแล้วกันนะว่าคุณเนี่ยจะหา เขาเรียกว่าอะไรอะ หา รายได้พิเศษต่างๆเนี่ยมาจากทางไหนซึ่งเขายังย้ำว่าคุณจะหาเจอถ้าคุณหาหรือรวมถึงยกตัวอย่าง เช่นบางคนเนี่ยอาจจะหาได้มาจากพวกค่าคอมมิชชั่นต่างๆเนาะอาชีพประจำเงินเดือนปกติ 35,000 แต่เราสามารถมีค่าคอมมิชชั่นได้นั่นหมายความว่าไงคะหมายความว่าคุณหาค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมาเติมไอ้ 35,000 ให้คุณได้อันนี้ยกตัวอย่างเพราะในความเป็นจริงเนี่ยเราคงไม่ได้ใช้เงิน 35,000 ปลดหนี้หรอกเรายังต้องกินใช้ในเรื่องอื่นแต่พี่หมอยกตัวอย่างให้ฟังเอ๊ะเรามีเงินเก็บไหมหรือว่าเรามีใครให้พึ่งพาได้หรือเปล่าในเดือนนี้คุณทำได้นั่นเองนะคะมองให้เจอนะมองให้เจอทำไมพี่หมอไม่พูดไปเลยล่ะว่ามันจะหาจากไหนมันพูดไม่ได้ เพราะไพ่เขาเป็นไพ่แบบภาพรวมนะคะดวงรวมนะคะ แต่ละคนมานั่งฟังอ่ะบริบทชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันสมมติพี่หมอบอกว่าคุณก็ไปยืมเพื่อนสิคนนึงฟังอยู่เออจริงเพื่อนฉันมีให้ยืมแน่นอนแล้วเพื่อนฉันเนี่ยให้ฉันยืมตลอดแต่อีกคนนึงนั่งฟังอยู่บ้าเหรอเพื่อนฉันเหรอโอ้ไม่เคยไม่มีใครให้พึ่งพาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคำว่าหาทางออกเจอคุณหาได้คุณคิดได้ มันจะต้องเป็นตัวคุณเอง แต่ยืนยันว่ายังไงก็เจอแต่เวลาคิดเนี่ยก็อย่าเครียดค่ะใบ้ให้นิดนึงนะสิ่งที่พี่หมอมองว่ามีตัวเป็นส่วนช่วยมากๆเลยในเรื่องการเงินคือผู้ใหญ่ ไปหาให้เจอว่าผู้ใหญ่ที่ว่าคือใครแล้วผู้ใหญ่ที่ว่าจะเข้ามาช่วยได้ในลักษณะไหนนะคะอันนี้คือ energy ของคนวันอังคารในเรื่องการงานแล้วก็การเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะส่วนตัวสำหรับ ในฐานะคนอ่านไพ่ตรงหน้ายังต้องย้ำแบบเดิมว่าทั้งการงานและการเงินดีค่ะ เพียงแต่ว่าเหนื่อยนะอย่างงานเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะกว่าจะดีเนี่ยมันจะต้องผ่านอุปสรรคหน่อยนะส่วนเงินเนี่ยเงินเข้าดีแน่นอนค่ะแต่ว่ามีรายจ่ายที่เราไปให้ความสำคัญไปเครียดกับมันเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเราจะจัดการรายจ่ายตรงเนี้ยยังไงนะอันนี้ก็คือการงานแล้วก็การเงินของคนวันอังคารนะคะก็เหมือนเดิมแล้วกันนะใครยังไม่ได้ฟัง คลิป12ราศีการงานการเงินความรักความสัมพันธ์สุขภาพนะคะใครเกิดอยู่ในราศีอะไรลัคนาอะไรไปย้อนฟังกันได้นะคะในเดือนพฤศจิกาเนี่ยพี่หมอลงครบหมดแล้วแล้วก็ขอขอบคุณแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีคนฟังก็ไม่รู้จะทำช่องไปทำไมนะคะขอขอบคุณทุกๆคนมากๆที่นั่งฟังกันแล้วก็ ใครชอบเนาะจะกดไลค์จะกดแชร์ก็ขอขอบพระคุณมาก หรือว่าใครฟังแล้วรู้สึกว่าอยากคอมเมนต์แนะนำหน่อย เนี่ยยังพี่หมอวันนี้พี่หมอพูดไม่ดีเลยอ่ะพี่หมอพูดตะกุกตะกักอีกแล้ว พี่หมอคลิปพี่หมอเนี่ยมันนู่นมันนี่มันอะไรอย่างเงี้ยยินดีนะคะ หรือใครอยากคอมเมนต์ระบายก็ได้นะ รู้สึกแบบไม่มีที่จะให้ระบายเนาะเครียดอะไรก็ตามนะคะ ถ้ามันพอจะให้เราเนี่ยได้ปลดล็อก ความทุกข์นะคะ ก็ยินดีนะคะทุกคน แต่เหมือนเดิมก็ต้องย้ำว่า ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าพลังงานหรือว่าคำทำนายเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแย่หรือว่าติดลบนะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเอาออกไปเฉพาะ พลังงานบวกคำทำนายด้านบวก แล้วก็กำไร ไม่แนะนำให้ขาดทุนออกไปนะ นั่นคือสิ่งที่พี่หมอตั้งใจทำให้กับทุกๆคนนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ความรักความสัมพันธ์เดือนพฤศจิกายนก็เดี๋ยวตามมาเนาะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ